ถ้าใครสักคนต้องเริ่มต้นสร้างประวัติศาสตร์ใหม่
มามา เทมเทมไปไหนวะ ไปซ้อมว่ะเฮ้ยโทษโทษโทษรีบ
แน่นอนว่าต้องมีความล้มเหลว ต้องมีความท้อแท้
ผ่านไปผ่านไป เฮ้ยขาดไปวิหนึ่งบีมนิดเดียว
ไม่แข่งแล้ว
ต้องมีความผิดหวัง
แม่ เทมไม่ไหวแล้วอะ
ลูกทำได้
อีกวิเดียว พี่คิดว่าเราทำได้
แต่นั่นแหละคือเส้นทางเริ่มต้นของหน้าประวัติศาสตร์
แม่
อ๊บดีดีก้าวขึ้นไปก้าวขึ้นไปดีดีไปไป
จำไว้ว่า อย่าโยนความฝันของคุณทิ้ง
ผ่านไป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 
เพียงเพราะว่ามันบิน ไปแค่เสี้ยวเดียว
ผ่านไปผ่านไป เฮ้ยบีมเยี่ยม
และวันนี้ Bridgestone พร้อมเป็น solution ร่วมฝ่าฟันทุกอุปสรรค และส่งต่อพลังขับเคลื่อนสู่ทุกความฝัน ให้ทุกการเดินทาง ทุกอนาคตที่แตกต่าง ก้าวไปถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะด้วยความมั่นใจ
Bridgestone, solutions for your journey.